จับไปแล้วสองตัว
ให้มัน
อ๋อสามสามสองกว่าใกล้22ที่หมายแล้วว6ไปไกลผมไปว0นะ
อืม อันนี้กี่ตัวครับพี่
นั่น เห็นไหมถ้างูเห่ามันจะไม่ชูอย่างเงี้ย มันเริ่มตั้งตัวขึ้นแล้ว
อืม อันนี้ที่
เดี๋ยวเขามาเอาชุดนี้ไป จะมาไปเนี่ยสถานสอบ
อืม
เขากำลังรถไฟฟ้าออกมาเอา
5-6 ตัวครับเมื่อวาน
อืมส่วนใหญ่มันอยู่ในไหนพี่
ก็เจอที่บนถนนตัวแล้วก็หน้าบ้านเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็เจอในบ้าน ในครัว
อืมจับได้ทุกวันนะ
เจอมา2-3 วันนะครับ
ครับ
เมื่อวันก่อนก็เจอตัวหนึ่งจับไปปล่อย
รวม อืม
แล้วก็ รวมๆกันอันนี้ก็10 กว่าตัวแล้วที่จับได้
อืมคิดว่าเป็นโพรงงูอะไรไหม
ผมไม่แน่ใจอะครับ
อืมแต่เยอะ งูอะไรพี่อันนี้งูอะไรดูแล้วเป็นงูอะไร
ก็ เขาว่าน่าจะเป็นงูเห่าอะครับไม่งั้นก็งูจงอาง
อืมงูเห่านะ อืม
ต้องลองดู
ครับ
เมื่อกี้มันยังใสๆอยู่เลยอันนี้มันเมื่อกี้เอาน้ำลงไปแล้วมันไอ้นี่
อืม ใช่จงอางเหรอพี่มัน
ใช่เพราะเมื่อกี้มันตั้งมันนอนอยู่กับพื้นมันชูคอสุดตัวเลย
เหรอ อืม
ไม่ได้เกาะไม่ได้อะไรเลย ตอนมาตอนแรก
แต่เมื่อกี้สองมาบอกจงงูเห่า
2 15ครับอยู่ระหว่าง
โอ้
ไม่เก่งเพราะนักข่าวเก่งเพราะงูเลย
เฮ้ย
ถูกพี่545
ถ้าแม่